สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax วันนี้เรามาอยู่เกมอะไรเต็ง
Realm of valor
หรือ ROV นะครับผม
หรือ
หรือ ROV วันนี้เราอยู่ในโปรเจกต์พาแฟนขึ้น
ลอฟ
rank Gold เพราะว่าผมอยู่ rank Platinum นะฮะ ซึ่งผมต้องกลับมาช่วยเขาให้เขาขึ้นไปให้จงได้ วันนี้ ตอนนี้ติง rank rank อะไรนะ
ซิลเวอร์วันซิลเวอร์หนึ่ง
อ้าวชื่อตัวเองอยู่ไหนเนี่ย อ้าวจบเลย อ่า
เดี๋ยวเรา add ไป
เดี๋ยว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 เขาไอ้นี่เอง อ๋อเต็งอยู่ clan อื่นนี่หว่าอ่ะ add มา A D M A X ตัวใหญ่
รู้แล้ว จำได้นะ
อ่ารับเงินรับเงินนะฮะงั้นก็ต้องรีบ add แล้วแหละเพราะว่าเราจะให้ท่านผู้ชมเสียเวลาไม่ได้เลย อ่า ได้ยังเต็ง เต็งได้ยัง
ได้แล้วอ่ะ
add แล้วเหรอ
อืม
แล้วทำไมเต็งทำเร็วอย่างเงี้ย โอ้โหเพิ่มเพื่อนนะครับผม แหม ตอนนี้ พิชิก็ เล่นตัว ไอ้หน้าลิงนะฮะ
อีซี่อ้าวใช่ใช่เป็นตัวหน้าลิง
ไหนทำไมหาไม่เจอ ไหนเฮ้ยเมื่อกี้รับเพื่อนรับเพื่อนใครวะ
อ้าว
อ้าวไม่มีเพื่อนไอ้หน้าลิงอยู่เลยนะครับ อ้าว แอดใครไปเอ่ยเมื่อกี้ หืม
แอดเธอ
หืม หืม
นั่นแหละ
ไม่ใช่อ่ะ โอ้ my god ไม่นะไม่ไม่ไม่มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ดิ โอ้โหเธอไม่ได้อยู่แข่งกับฉันมันก็เลยยากตรงนี้แหละ จบเลยแบบนี้ ไม่เห็นเลย
แอดแล้ว
ไม่เห็นอะเห็นชื่อเพื่อนเขาไปล่ะ
เห็นเห็นรูปเธอเลย
เชิญดิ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 
ไม่ไม่
ไม่ไม่คืออะไรเชิญดิ
หมายถึงว่าตอนแอดอะ
อ้าวอ๋อเพิ่งแอดมาเองรับละเรียบร้อย
โอ้ยแอดตั้งนาน
โว้ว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  อ้าว เอ๊ะทำไมไม่เห็นนะเพื่อนเต็มหรือเปล่านะ แวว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 เพื่อนน่าจะเต็มครับนะฮะก็เลยไม่สามารถที่จะ
ก็ต้องลบ
ก็ต้องลบอ่ะ ลบใครดีเอาไอ้ที่มันไม่ออนไลน์สักเจ็ดวัน ใครมันไม่เล่นสักเจ็ดวันนี่มันไม่เล่นเจ็ดวันเนี่ยลบไปเลย อ่าแอดมาใหม่จ้า นะจ๊ะฮือรู้ยังฮือแอดมาสิอ่าเรียบร้อยตกลง เป็นเพื่อนกับผู้เล่นนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ๋อฮะ ไหนอ่ะ อ้าวมองไม่เห็นครับผมนะครับ อ่ะเห็นเลยครับอ่า จะไปเลยเต็งวันนี้เขาฟิตมากเหมือนสูบม้ามาสิบตัว แต่จริงๆก็ผมเป็นคนดีครับผมไม่สูบม้าผมผมผมไม่เสพไม่ขายผมผลิตอย่างเดียวนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่
มันไม่มันก็ไม่ใช่จริงๆอีกนะฮะพูดไปงั้น แต่จริงๆแล้วมันก็จริงๆนั่นแหละ นะเห็นไหมหาเรื่อง
อะไรเนี่ย
หาเรื่องใส่ตัว <laughs> แล้วตื่นมาพรุ่งนี้เช้าตำรวจมามาค้นบ้านขออนุญาตครับคือใช่ AssMax หรือเปล่าครับเมื่อวานเห็นบอกว่าผลิตอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เรียบร้อย ให้เขาเล่นไหน
ผลิตไงผลิตม้านั่ง
ผลิตมานั่งครับผมนะส่งออกทั่วประเทศไทย <laughs> เอาสักตัวไหมเอาสักตัวไหมจ่า
เอา วีล่าเร็วๆ
วิล่ามันจะโหดเกินไปดิเปิดด้วยตัวนี้เลยเหรอเต็ง
เอาตัวนี้เลย
มันโหดร้ายนะ
เพราะว่ามันมีแทงอยู่แล้ว
อู้
แล้วตัวเองจะเอาแทงอีกก็ได้นะ
มัน ก็ กดไปแล้วอ่ะมันไม่ทันแล้ว วิล่านี่มีอวตารแบบแรมแรมมากมายตอนนี้เต็งอยู่ที่โกใช่ไหมโกกี่ดาว
Silver one Silver หนึ่ง
ซิว่าหนึ่งกี่ดาว
สองเอ้ยดาวเดียว
ดาวเดียวงั้นก็ต้องชนะติดต่อกันสามเกมใช่ไหม
ใช่
อืมรวมกับ best point ก็น่าจะ up เลยนะอืม
น่าจะ
น่าจะน่าจะ จะจะใช่ไหมจ๊ะฮึ อ้าวไม่ใช่เหรอ จบเลยแบบนี้ พูดอะไรของกูวะเนี่ย โอเค เกมนี้ต้องเต็มที่กันหน่อยแล้วนะครับถ้าไม่อยากแพ้นะฮะ บอกเลยว่าเมื่อวานนี้เราชนะกันแบบรัวๆนะครับไม่มีแพ้เลย นะ
มีแพ้ตาหนึ่งทีมกะ
มีมีแพ้หนึ่งเกมนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยกะจะมาแบบ เหนือหน่อยนะ เหนือหน่อยนึง ทุกอย่าง perfect นะครับ
เหลือหน่อยหนึ่งนิดที่ไหน
ทุกอย่าง perfect นะครับตั้งแต่อัดคลิปมานะยกเว้น <laughs> ไอการเพิ่มเพื่อนนะยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนกันไว้ก็เลยต้องเสียเวลาให้ท่านผู้ชมได้รอกันหน่อยแต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะแบบ skip ข้ามอะไรประมาณนี้ นะ อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย เปิดเสียงฟัง เราค่อนข้างที่จะรีบนะครับ เฮ้ย อ้าว
อ่าไล่กูไปกลางเออไปเลย
ว่าไหม นั่นแหละดีเด้งดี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  ใครจะไปบนละทีเนี้ย อ้าว ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนได้ไปบนคนเดียวครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าเศร้า อ่า เปรี้ยง โดนบ้าน่าจะโดนนะครับดูจากทิศทางแล้วแล้วก็มุมอ้าวไม่โดน เวนเอ้ย ไปตีเต่าตีเต่าตีเต่าลุมตีลุมตี ลุมตีเต่าซิ ไอ้บ้าใช้ skill หน่อยซิ ไม่ลงทุนอะไรเลยหรือไงอ่ะเออได้คนละยี่สิบบาท มันคุ้มไหมเนี่ย เอาจริงๆแล้วมันคุ้มนะ ตามหลัก ป้าบ เรียบร้อย ปั๊บ
On my way.
ตีป้อมไป โอ้โหขอสักสี่พันขอให้ป้อมรถสักสี่พันแล้วกัน ได้ไหมเนี่ย ไม่ไม่อ๋อ no ห้าวเหรอ เป็นตัวแท้งนะไม่ควรจะห้าวนะ รู้อะไรไหม เราอยู่นี่เนี่ยเราไม่ต้อง ออกรองเท้าเลยนะช่วงแรกๆเนี่ยเราแบบ ออกแต่เวท นี่ level up เนี่ย mana กูก็เพิ่มอีกแลมเป็ด บอกเลย บอกเลยนี่บอกเลยบอกเลยตรงๆเลยนะ เล่นมันหนักๆครับผมเอาให้แตกป้อมนี้เอาให้แตก รอบนี้ขอสักพันห้า พันหนึ่งเลยแล้วกันนะเออ เฮ้ยอะไรกันน่ะบ้าหรือเปล่าอ๋อมันจะกด ulti มันจะกด ulti มันยืนให้เราตีเพื่อรอกด ulti มันท้าทาย นอ มันหลุดหรือเปล่าเนี่ยฮะ สงสัยจะหลุดนะครับหรือไม่ก็มีคนโทรมา
Be.
แต่ถ้ามีคนโทรมาตัวละครมันจะยืนค้างหรือเปล่า
น่าจะใช่
ใช่ไหม ใช่ไหม
น่าจะใช่เขาไม่รู้
ใช่แหละ
โอ๊ย
อ๋อฮะ เขากวนตีนไหม เขากวนตีนตัวเองด้วยแหละ รู้เปล่า จริงๆนะ
แล้วมันจะมานี่ทำไมเนี่ยเมื่อกี้มันเพิ่งไล่เขามากลาง
ไม่รู้สิ อืมมันบ้าชะมัดเลย
อืมอ๋อ
อื อ ไม่ได้ออกรองเท้านี่ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่นะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะฟิวฟิวปิ๊บปิ๊บได้ อ่าเต็งสวยงามเต็ง เล่นมันให้หนักๆเลยจ้า โว้ฟอร์มดีนะว่าไหมเกมเนี้ยค่อนข้างที่จะฟอร์มดีเรานะผมเอ่อ เขาคนเดียวนะเต็ง รู้สึกทีมเราจะตายไปหนึ่งตัวนะ แลมเป็ดอะไรแบบเนี้ย เอาป้อมมันดีกว่าเต็ง เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นตัวแทงก็อือเต็งไม่มีอันติเหรอ ฮะ
อันติเพิ่งใช้ไป
อืมอย่างนั้นเอง ป้อมบนก็แตกไปแล้ว ตัวแท้งเจอเรามันมันตายแน่นอนเต็งใช่ไหม
They can't handle this.
ใช่ไหม ไอ้นี่มันตายเข้าไปนี่หว่าใช่ปะไอ้ไพ่เนี่ย ไอ้กงจักร โอเค ไม่ต้องกลับไปไหนละ นะฮะวันๆอยู่แต่เลนนี่แหละ ไม่ต้อง ลงทุนไม่ต้องคิดถึงภาพลักษณ์
This should be fun. <laughs>
เอาเลยป้อม ตีป้อมเลยเต็งตีป้อมเลย เฮ้ยเต็งใช้ skill ไปแล้วเหรอชิบหายละ อือหือกูวิ่ง อือหือมันโดดใส่แน่เลยทำไม slow ขนาดนี้อ่ะ เฮ้ยมันโดนอะไร slow ขนาดนั้นวะเนี่ย
The gates of
วิ่งมาตายด้วยกันเฉยเลยเมื่อกี้ ไม่น่าไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้บัตรสบาย โดนเข้าแล้วอือหือไม่โดน skill ไม่โดนเลย
ได้
บัตเตอร์ไฟมันทำอะไรมาเมื่อกี้มันช่างตลก
Let's do this.
อ่าข้างบนนี่อยู่คนเดียวเลยไอ้บัชเชอร์ จริงๆมันชื่อไอ้กากนะครับแต่ผมติดเรียกบัชเชอร์ เชดเอา skill ไม่โดนอีกแล้วไป skill ใส่เตาอีกแล้ว บัตเตอร์ไฟเกมนี้ค่อนข้างที่จะ fail นะฮะ fail เยอะมาก
On my way.
เอาป้อมบนเลยจ้า Attack ที่ป้อมบนนะจ๊ะ และนี่คือเป้าหมายของเรานะจ๊ะ เขาจะมาเจ๊ะ ฮุกมันมาสิจ๊ะเขาจะมาเจ๊ะ ฮุกมาเซ่ บอกให้ฮุกมาเซ่ ไม่ไม่ฮุกมาเลยจ๊ะ ไม่ตีป้อมไม่แตกไปว่าอีกแค่นิดเดียวอ่าเรียบร้อยโอ้โห
Souls.
แม่งเอาเอากูอ่ะมึงอ่ะ เอาเจ้าเป็นตัวแท้งกากาก นั่นนอ มีการวิ่งใส่นะครับเป็นตัวแท้งที่ค่อนค่อนข้างที่จะบางเลยแหละ
Don't move a muscle.
โอ้โหหนืดมาก
Enemy has been defeated.
รอรอรอมันฮุกมันจะฮุกให้อยู่ นะครับ รอตรงนี้แล้วกันนะฮะ เอาเลยเอาเลย
Sure.
โอ้โห damage กูเข้าแค่นี้เหรอ ตายหากันหมดเลยข้างบน อือหือ ค่อนข้างที่จะอนาถ อยู่นะ ไอ้นี่หิวตังหรือเปล่า เดี๋ยวมันนี่ดิเดี๋ยวมันนี่ดิ ซอยนี้สินั่นแหละใช่แล้วจ้าเฮ้ยแม่งมาช่วยรับ damage อือหือกูเกลียดไอ้ปืนว่ะ แม่งมาช่วยรับ damage เฉยเลยเอ้าไล่ยิงกูโอ้ ทำเฟี้ยวใส่กูอีก ทั้งทั้งที่ตัวเองกระจอกอย่างเงี้ยนายไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะรู้ไหม
You're so dead.
กลับบ้านเรา เต็งเขาได้รองเท้าแล้วนะรู้ยัง เอาละทำไมเกมนี้เต็งดูคึมๆอ่ะ ฮะ
รำคาญ
ต้องค้างเขาเหรอ
อุ้ย ชิบหายเลย
เขาพูดมากเออเดี๋ยวเขาปิดเสียงให้ใครเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอตัวตลกอ่ะไอ
เขาไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะ
พิษอ่ะ
ทำไงดี
เธอปิดมันไว้อะ
อืมแย่เลย
รำคาญรำคาญมาก
เธอก็ปิดสิเธอเปิดทำไม
ปิดแล้วมันแบบ
มันแบบยังค้างคาใจใช่ไหม
อืม
เต็งคุยกับมันเอาเบอร์โทรมันมาให้เขา เอาจัดการให้ อ้าวเรียบร้อยเลยกูโอ้โหนอนงงในดงตีน เรียบร้อยจ้า ทำ damage ใส่ตัวแท้งด้วยนะกูเนี่ย บ้าเอ้ย
An enemy has been defeated.
อือหือไปแลกกับไอ้ปืนสู้ไอ้ปืนไม่ได้เหรอวะ ทำไมกระจอกอย่างเงี้ย ไปด้วยไฟเรา
An ally has been defeated.
เอาไงต่อเราเคลียร์เลน ทีมเราออกกันได้แล้วมั้ง คือถ้าเรามีไอ้มงกุฎนี้นะบอกเลยว่าสบายมาฟัก หรือว่าจะออกไอ้นี่ก่อนดีวะ มันเป็นการเจาะเกาะเวทอะ
เดี๋ยวเตงมาเยอะ
เดี๋ยว ของชิ้นนี้นะครับ ของชิ้นนี้นะครับของชิ้นนี้ อันนี้มีแล้วนะครับ เราซื้อเป็นคาถาเวทดีกว่าวะ เอาคาถาเวทก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะราคาค่อนข้างที่จะถูกและสามารถที่จะ เจาะเกราะเวทได้เลย นะฮะ เฮ้ยโอ้โหไม่ถึงอะไรวะ พวกนี้แม่ง เล่นอย่างนี้เหรอ เล่นกันอย่างนี้เหรอมันเถอะเอ้ย
Those poor souls.
เอาเซ่เอาเซ่เอาป้อมเซ่ โจมตีเลย ตีป้อมด่วนๆตีป้อมด่วนๆเฟ้ย ไอ้รถมาถึงป้อมแล้วเนี่ยก็สบายแล้วเนี่ย โอ้ฮุกไม่โดนอีก
On my way.
เดี๋ยวนะ ห้าร้อยว่ะ ต้องเก็บเงินอีกห้าร้อยว่ะยังไม่ออกของนะฮะ จนกว่าจะได้อีกห้าร้อย
เราไปกันหมดแล้ว
This should be.
โอ้โหมันหลุดไปได้ไงไล่เลยกูไล่เลย ไอ้สัตว์ แม่งโดดมันหนีไปละ โดนโดนกูแล้ว โอ้โหแม่งยังอยู่ในนี่เหรอโอ้โห แม่งอยู่ในนั้นเพื่อรอครูดาว เวลาหนีก็หนีได้แบบทุเรศจริงๆเลย
They can't handle this.
ที่มันเวลเร็วนะสิบสอง สิบสอง สิบเอ็ดสิบสองสิบสามด้วยอือหือ เร็วเร็วเกิน
Let's do this.
แชร์ไปเด อะไรอะไรอะไรถามตรงๆมันอะไรกัน โอ้โหมันยังจะยืนตีอีกเหรอมึงยังจะเดินตีเขาอีกเหรอเนี่ย ปิ้ว ปิ้ว
So dead.
โอเค ต่อไปเป็นการออกมงกุฎแล้วแหละนะฮะ โอเค ได้มงกุฎมานี่ skill แรงขึ้นอีก หลายเท่า
On my way.
บอกเลยนะฮือฮือ แต่ค่อนข้างที่จะแพงนะมงกุฎเนี่ย ใครโทรมาไม่มีมารยาทเลยไอสัตว์ ปิดโปรแกรม stream แป๊บหนึ่ง เอาแล้วฮะเรียบร้อย แล้วทำไมเสียงเกมเบาไปเลยอ่ะ มัน drop ให้เองนะฮะเสียงไอ มัน drop ลงให้เองเลยเห็นปะเวลามีคนโทรมา ใน stream เนี่ยแม่มัน drop โอเค
This should be fun. <laughs>
ไอเชนนี้นี่เราต้องออกสมุดด้วยนะเนี่ย ทำไมเราได้อยู่แต่แบบนี้วะอ๋อรวมตัวกันอ๋อเลยเฮียโอ้โห ไอ้ปืนเกือบโดนกูฆ่าแล้วมึงอะ ตัวบางๆเนี่ย
They can't handle this.
ไปเลยตุ้มจะตายอยู่แล้วลิโป้อะ สามสอง หนึ่งสวน เอ้ากูเป่าไปไหนเนี่ย ชิบหายแล้วกูวิ่งเร็วก็วิ่งไม่ออก ไม่น่าเลย ตัวแท้งนี่วิ่งสับตีนแตกเลยนะตัวแท้งเนี่ย ข้างล่างก็ตุ๋ย ค่อนข้างเอ้าไม่กล้าเข้าอีกเสียป้อมเด็กเงี้ย โอ้ จะถอยมาแล้วก็ดึงเขาเขาจะอยู่ให้มึงดึงมาเนี่ยเล่นโง่ๆโอ้ตายแล้ว เหมือนจะรู้ผลนะฮะผมว่า แปว ทีมเรามันไม่ค่อยดันนะไม่ค่อยรวมรวมกันดันอย่างเงี้ย ปิ้ว คลิปเขาดันมาสูงมากแม่งดันกันสูงเกิน
Do this.
ปิ้ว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 แล้วก็ปิ้ว อยากได้มงกุฎว่ะแต่เงินไม่พอ เงินไม่พอ ซื้อมงกุฎ เงินไม่พอที่จะเอาไปซื้อมงกุฎ แล้วใครวิ่งเข้ามาเนี่ยมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่โอ้ยกระจอกเอ้ยกูไม่ฆ่ามึงก็บุญเท่าไหร่ละ มึงมาทำอย่างนี้กับกู โอ้อะไร อะไรเนี่ย
Gates of hell have opened.
ถ้ามีอันตีนะคอมโบมันตายไปแล้วเมื่อกี้ มีแต่ของ damage นะเนี่ยไอเนี่ย หนีอย่างเดียว เมื่อกี้ใช้ ulti ฆ่าใครไปวะที่มันตายสามคนเลยเหรอ ก็ได้อยู่นะ ข้างล่างคลิปใหญ่แม่งดันวะ ใจเย็นๆเราชนะได้นะโอ้โหมันฮุกไม่เคยมันฮุกไม่เคยโดนเลยเออทำไมวะ
ดึงอะไรไม่เคยโดนเลย มันจะชอบดึงดึง
พิมพ์บอกมานี่ทำไมดึงไม่เคยโดน ทำไมดึงไม่เคยโดนเลย
They can't handle this.
ปิว ปิว ปิวปิว ป่านนั้นอยากเล่นไอ้สัตว์ดึงไม่โดนแล้วอยากเล่น อ้าวมงกุฎมาแล้วเว้ย อ๋อ อ๋อ อ๋อสิครับอ๋อ
On my way.
โชว์ดึงหน่อยโชว์ดึงให้โดนดิ ขอสักครั้งให้ได้เห็นเป็นบุญตา ดึงโดนก็คิวฟรีดึงไม่โดนก็นั่งยืนงงกันยืนยิ้มกันเลยแฮ่ โอ้บัตเตอร์ไฟ
This should
ตัวฟาร์มทีมกูต่างชั้นกับทีมเขามาก ตัวฟาร์มทีมเขาเงินเป็นหมื่นตัวฟาร์มทีมกูเท่าไหร่ห้าพันน้อยกว่ากูอีกโอ้สะทุนชิบหายอ่ะ โอ้โห ยอมดีไหมจ๊ะ ตัวฟาร์มทีมเราเงินห้าพัน ยอมดีไหมจ้าแบบนี้จ้า
Those poor souls.
มึงก็ดูเซ ไม่ใช่ว่ากูพูดหรอก
Sure.
มันจริงๆนั่นแหละไม่งั้นกูไม่พูดหรอก
โอ๊ย
ไอ้มันดึงว่ะมันดึงว่ะเฮ้ย เฮ้ยยู คิวไอ้ตัวนี้ดีกว่าไอ้ตัวที่ลงมาข้างล่างเนี่ย อ๋อลิโป้
ดึงสิ โอ้โหดึงอะไรเนี่ย
ดึงไม่เคยโดนเลยไอ้ห่ำเอ้ยดึงให้มันเข้ามาสักตัวนี่คิวฟรีเลยนะอ้าวไอ้นี่พลาดแล้วมึงพลาดแล้วพลาดแล้ว ไม่รู้เหรอกู skill แรง เหมือนดูถูกกันนะเนี่ยทำอย่างเงี้ย แปวเอ้ยจะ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 ได้อยู่ ได้อยู่ปล่อยไปแล้ว skill แล้วก็ปุ้งไปแล้ว ต้องวิ่งไปข้างบนนะลิโป้แม่งถ่ายป้อมกูไอ้สัส ไอ้ลิโป้ แม่ทัพลิท่านทำอะไรแม่ทัพลิแม่ทัพลิท่านทำอะไรแม่ทัพลิ Yes เอส โอ้ป้อมแตกโอ้โห ฆ่ามันไปห้าตัวป้อมแตก แล้วไงต่อเดบเหรอ อเอ็นเลยสัตว์ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มึงคิดว่ามันมีอะไรจะเสียตอนเนี้ยโจมตีแม่งเลย ไม่มีอะไรจะเสียมันหมดทุกอย่างแล้ว หมดสิ้นปัญญาของชาวนาบ้านนอก เต็งถอยเร็วๆ ถอยก่อน เออ
ไอ้เหี้ยตัวแทงอะไรวะ
ตัวแท้งเรามันปัญญาอ่อน
วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ได้
This should be fun.
แล้วจะดึงมาทำไมเนี่ย
เขารู้หมดเลยโอ้
โอ้โห
ปัญญาอ่อนมาก มึงไปดึงให้เขารู้ทำไม ตายแล้ว ว่าทำไมเจอทีมโง่ขนาดนี้วะเนี่ย
โคตรโง่มันไม่ใช่โง่ธรรมดา
โอ้ เบเทิลไฟกูเงินเจ็ดพันฮ่า
Those poor souls.
ทีมเขาเงินหมื่นสองครึ่งต่อครึ่งเหรอเงินน่ะโอ้ยตายละ ตัวฟาร์มทีมเราทำไมมันหนังมาอย่างนี้แบบนี้ไงเวลาไว้ใจให้คนอื่นเล่นมันมันทำกูอย่างนี้ไง ทำกูได้เจ็บแสบมาก
You can't handle this.
ปุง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 ฮ่าฮ่า อย่าให้รถเข้าบ้านก็พอละ แค่เนี้ยก็สบายละ เด็บได้ เอ้าเมทัลไฟกูไปตายอีกแล้วหรือหรือเปล่านั่นไง มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยเมทัลไฟกู เฮ้ยวิ่งไม่ออกโอ้โห โดนไอ้นี่นี่เอง อ๋อมันอยู่กันสามตัวเมื่อกี้ ป้อมกลางเต็งเคลียร์รถออกหน่อย รถอ่ะรถเอารถก่อน รถตีแรง นะมันเริ่มมาตายเรื่อยๆแล้ว ป้อมกลางก็เหมือนจะได้เขานะ ตายแล้ว
เล่นอะไรของมันไม่รู้ไอ้ตัวดึงอะไอ้แทงอะ
โหเต็งเห็นแท้งอย่างนี้นะ ถ้าเต็งดูบัตเตอร์ไฟเต็งจะรู้ว่ามันหนักกว่าแท้งเราอีก
This should be fun.
มันไม่ควร เขาไม่ควรตายฟรีเมื่อกี้
มีไอพิษอะเล่นดีอยู่คนเดียว ทีมเราไอสอง ไอพิษเล่นดีก็เล่นดีเกินไอสองตัวนั้นเล่นเล่นกากก็กากเกิน
เล่น เล่นดีก็จริงแต่พูดมากเกิน
มันพูดมากอะ
On my way.
เต็งไปเปิดเสียงฟังไง
ตอนแรกสั่งเขาบอกให้ไปล่างพอไปล่างมันมากลางมันบอกให้เราไปล่างอะไร
มันไม่ดูหรือไงว่าเราปิดไมค์
They can't handle this.
ไปหมดแล้ว โอ้ไอ้กากไอ้กากเอ้ยไอ้กาก
ยังให้กูตามแทงอีกเหรอดูบัตเตอร์ไฟเราโดนยำ
ไอ้บัตเตอร์ไฟเอาว่ะเฮ้ย
Those poor souls.
บัตเตอร์ไฟมันออกของอะไรมาวะทำไมสู้ของเงินเป็นหมื่นได้วะ
Your team has destroyed a tower.
ตัวฟาร์มที่มันเงินหมื่นสามเลยนะเต็งบัตเตอร์ไฟมันเงินแค่เก้าพันน่ะ อ๋อเวลสิบห้าเท่ากันมันก็มีสิทธิ์สู้แล้ว เอาไอ้เฮียนี่หลุดมาจากไหนเนี่ยกูฆ่าเลยแล้วกัน อ๋อหนอ บิงเข้ามาเจอตอเป็นไงล่ะมึงเจอกู พวกมึงต้องเจอกู ใครเข้ามาฆ่าเลยไม่ว่าจะเป็นลิโป้ตัวแท้งตัวไหนก็เอา กูเอา เอาเรื่อง โอ้โหมึงทิ้งกูเลย มึงทิ้งกูเลย ไอ้สัตว์
ตายปะ
กูล่อมาหาแม่ง อุสอุสบวกดิเออช่วยกูบวกก็ได้ละ แม่งวิ่งหนีแบบสุดชีวิตสุดแรงเกิดดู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 ดให้เพื่อนดิ โอ้มันทำอะไรมันทำแค่ skill แรกไม่สุดว่ะ มาแค่นี้แล้วก็กลับมึงมาทำไมวะ โอ้ กูเห็นแล้วแบบ เศร้าใจมากอะ ได้สองบาแลกแล้วเต็ง ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นก่อน มีสิทธิ์มีสิทธิ์ นะอืมมีสิทธิ์อืมอย่ากุ้งกิ้ง เก็บเงินอีกพันสามออกโล่ตายเกิดก่อน มีสิทธิ์อยู่
This should be fun.
เราชนะได้ เย็ด บัตเตอร์ไฟกูเอาเรื่องว่ะ บัตเตอร์ไฟเรามันสู้หนึ่งหนึ่งได้ไอ้แต่ไอ้ตัวนั้นมันหนึ่งหนึ่งบัตเตอร์ไฟไม่สู้เว้ย บัตเตอร์ไฟเวลามัน โดดใส่มันก็จะอือหือ แล้วมึงมาโดนไอ้กระจอกนี่ฆ่าเนี่ยนะ
Can't handle this.
กูอยากฆ่าไอ้ปืนว่ะแม่งไอ้ปืนมึงนะมึง อะเถอะ มึงเป็นเฮียอะไรกันเอ้าปล่อยไปไหนเนี่ย เรียบร้อยอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี อย่าให้มันหนีตันไปแล้ว ตามตามงานตามงานมันเกิดอีกหรือเปล่า เกิดอีกนี่ไงมันไม่รู้มันเกิดหรือเปล่าเนี่ย โอเค
You're so dead.
เดี๋ยวด้านล่างให้ ผู้รอดชีวิตก็เอาไงมันจะชนะเขาได้ไงถ้าไม่ออกไปทีเดียว
Those poor souls.
ถ้ากลัวแต่แบบเนี้ย แป๊บเดียวก็ตีแตกแล้วเวลสิบห้าแล้วถ้าเขามาเราก็แตกเหมือนกันน่ะ เขาเวลตันกันหมดละ
On my way.
อ๋อฮะ back yellow and back yellow and อ๋อฮะ จุ
You're so dead.
มานาไม่พอใช้เองทำไงดี เฮ้ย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 
Let's do this.
อ้าวตุ๋ยแล้วเกิดการตุ๋ยเกิดขึ้น
Destroyed.
เกิดเหตุตุ๋ยบ้าน โอ้โหมันไปตุ๋ยบ้านแล้วไอ้สองตัวนั้นน่ะ
Has been defeated. They can't handle.
โอ้โหมันตุ๋ยบ้านกูว่ะ โอ้ยสัตว์เอ้ยเฮ้ยเราตุ๋ยบ้านเหมือนกันนี่ว่ะ ได้ปะน่ะเหมือนจะได้นะเราเหมือนจะได้นะ
ออกมาก่อน
แต่มันเอาก่อนไอ้ปืนมันยิงแรง
Poor souls.
ไม่อีกตัวหนึ่งมันไม่ช่วยเขาอ่ะ มันจะไปตี
โอ้ยลำบาก มันเล่นไม่เด็ดขาดนะ ถ้าเราได้อยู่ทีมกับไอ้พวก ไอ้พวกทีมมันนะถ้าเราไปอยู่กับฝั่งมันนะชนะไปนานแล้วเนี่ย เกมนี้เล่นนานๆนะแพ้ ไม่คุ้มเลย คิวเยอะกว่าเขาซะเปล่า น่าเต็งเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ประเดิมไปด้วยการแพ้เลยนะตั้งแต่ต้นเกมเลย
แย่เลยแย่หัวร้อนมากเมื่อกี้พูดอะไรไปบ้างไม่รู้
ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ stream กันต่อไปด้วยครับ แล้วก็รับชมผลงานใหม่ๆนะอย่าลืม subscribe ติดตามเพื่อรับชมผลงานใหม่ๆแล้วกัน
<laughs>
เชียงเลยบอลเน่ ซูเกตกูบ๊ายบายแล้วพบกันคลิปหน้า part ต่อไปนะครับผมชนะชัวร์ part หน้าบอกเลย